โกไบมาร์คยกกระชับผิวกระตุ้นผิวให้เกิดการสร้างคอลลาเจน โกไบเซรั่มลดการเกิดเม็ดสี โกไบไนท์เซรั่มปรับผิวกระจ่างใสได้ในหนึ่งคืน ชุดบำรุงผิวโกไบรท์จากพาสเบอรี่ การันตีโดยกูรูผู้เชี่ยวชาญทางด้านเครื่องสำอางทองคำ คุณแพทธนิตาพรรุ่งเรืองธนาวงศ์และผู้ใช้จริงจากทางบ้าน
บอกดีของของแพทดีทุกตัวนะอุ้ยทำไมหน้าหน้ามันดีขึ้นจังเลยอะหน้าหน้าพี่ดีขึ้นมาก พวกกะอะไรที่เนี้ยก็แบบหาย
ดีค่ะมันดีค่ะใช้ดีมาก
คนก็ใช้เยอะนะที่ระยองคุณก็ใช้เยอะแล้วใช้ก็น่าจะดีขึ้น
สวัสดีค่ะ อรทัยสุริยะจรัสแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่ออานะคะ เป็นคนหนึ่งที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Pasberry นะคะ
คือพูดง่ายๆว่าเนี่ยเราอ่ะเป็นเหมือนแบบฮอร์โมนเพศชายเยอะรูขุมขนกว้าง ผิวมัน สิวเสี้ยน
อืม
ใช่ไหมแล้วก็จะมีสิวอุดตันด้วยเยอะมาก ใช้เถอะค่ะ ลองเถอะค่ะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าผิวของคุณเปลี่ยนแปลงจริงๆ
มาเป็นครอบครัว Pasberry กันเถอะค่ะ เพราะสินค้าเขาดีจริง ๆ นะคะ
ก็โชคดีที่มาเจอของคุณแพทพาเบอรี่ ก็ดีใจที่ได้มาเจอแล้วค่ะไม่ต้องไปลอกหน้า
ว่าบิวเนี่ยเคยเข้าคลินิกเนี่ยตั้งแต่อายุ สิบห้า เป็นสิวเต็มไปหมดเลยนะคะ กลับมาใช้พาเบอรี่ใช้เองเห็นผลเองผิวหน้าดีขึ้นนี่แน่นอน
คือเรียกได้ว่าการใช้เครื่องสำอางพาสเบอรี่จะทำให้คุณเนี่ยสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆ จริง ๆ อย่างที่บอกแล้วไม่ใช่แค่ตัวน้องนัทเอง ปัจจุบันนี้แม่ก็ใช้พี่ก็ใช้น้องก็ใช้ แล้วคือมันมีความสุขกันทั้งครอบครัวรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีๆ ที่อยากให้ทุกคนลอง
ชุดบำรุงผิวจากพาสเบอรี่ โกไบเฟเชียลโฟม โกไบมาร์ค โกไบเซรั่ม โกไบไนท์เซรั่ม ชุดบำรุงผิวโกไบจากพาสเบอรี่
รีบโทรค่ะ โทรก่อนสวยก่อนนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก เก้า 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 ค่ะ
ขับรถจากบ้านแถวมาค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไกลไหมพี่
ไม่ไกลค่ะ
แล้วนี่ได้ข่าวว่าเอาขนมมาด้วย
ใช่ เอาขนมมาฝากน้องๆทีมงานด้วยค่ะ แวะซื้อที่ตลาดมหาชัยอะค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ แต่ว่าคิดว่างาน meeting ปีหน้าน่าจะเด็ดกว่านี้ ก็ขอบคุณสำหรับความจริงใจแล้วก็คุณภาพดีๆ ที่มีให้กับลูกค้าแล้วก็สมาชิกครอบครัวพาเบอรี่ทุกคนค่ะ
ก็นั่งรถมาจากบ้านนะคะ ให้น้ามาส่ง
อ๋อไกลไหมไกลไหม
ก็อยู่แถวบางแคค่ะ
บางแคเนาะ
ค่ะ
วันนี้โปรโมชั่นเราโอเคไหมถูกใจไหม
ค่ะ เตรียมเงินมาเกือบหมื่นเลยค่ะ มาซื้อของวันนี้
ตัวไหนที่ชอบที่สุดครับ
จริงๆ ชอบเกือบทุกตัวค่ะ เพราะว่าใช้หลายตัวมาก
กี่ตัวเอ่ยบอกได้
ก็มีชุดทองคำแล้วก็เอ่อพวกแต้มสิวโกเอาชุดเสน่ห์สาวครีมอาบน้ำเอ่อโทนเนอร์
เยอะมากชอบที่สุดตัวไหนชอบแบบชอบขาดไม่ได้เลย
เอ่อ ทองคำชุดทองคำอะค่ะก็ขอขอบคุณพี่แพทนะคะที่ผลิตภัณฑ์เอ่อผลิตสิ่งดีๆ มาให้เราใช้อะค่ะ เพราะว่าใช้มาหลายตัวมากแล้วแบบรู้สึกมันเฉยๆอะค่ะ หมดเงินกับครีมต่างๆ มาก็เยอะแล้วพอมาเจอของพี่แพทแล้วปลื้มมากค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยอะค่ะ
มาจากไหนจ๊ะ
มาจากกรุงเทพจากแถวบางแค
อ๋อวันนี้เป็นไงบ้างมา
ก็นั่งรถเมล์มาก็เหนื่อยเหมือนกันเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะมาได้ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่ามีทีมกวนด้วยทีมกวนเพื่อนๆเป็นไงบ้างวันนี้
ก็มีพี่อา มีพี่สวยแล้วก็มีพี่หนึ่งด้วยพี่หนึ่งไปไหนเราไม่รู้
เป็นเป็นกวนพาเบอรี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ประทับใจกับพาเบอรี่บ้างคะ
ดีมากค่ะที่จะใช้ออกมาแล้วมันเห็นผลถึงแม้ว่า คือแบบถึงแม้ว่าสภาพผิวของแต่ละคนจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็หายได้ เออก็ขอให้พี่แพท ทำครีมดีอย่างนี้ตลอดไปละกันค่ะ
ได้โฟม
โฟมล้างหน้า
ค่ะ แล้วก็ take care แล้วก็มีพวกแป้งสิว
แป้งสิวแล้วทำไมถึงทำไมมีอะไรบ้างครับพี่เดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อยกล้องมากล้องมาเลยค่ะกล้องค่ะอ่ากล้องแน่นๆเลยค่ะอ่า อ่าฮะแล้วทำไมถึงเลือกใช้พาเบอรี่ครับ
พี่คือเคยใช้ตั้งแต่ตอนเริ่มเลยตั้งแต่ สี่ห้า ปีแรก แล้วก็ไม่ได้ใช้
ทำไมอ่ะพี่
พี่ชอบเปลี่ยนเครื่องสำอาง
เปลี่ยนเครื่องสำอาง
ประจำเปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ
อ่าฮะ
หน้าแข็งแรงไม่เคยแพ้อะไรใช้ได้หมด
แล้วทำไมถึงกลับมาใช้พาเบอรี่ครั้งหนึ่ง
พอดีที่บ้านติดไอ้จานดำ
จานดำ
ดูรายการคุณแพททุกวัน
ดูทุกวันเลยไม่หยุดดูทั้งวันมองตลอด
อะไร
ก็เลยตัดสินใจ
อ่าหลังๆเห็นลูกค้าเยอะมาก
ลูกค้าเยอะเยอะขึ้นมากพี่ประทับใจยังไงบ้างครับสินค้าเราใช้ดีไหม
ก็ตอนนี้ตอนนี้ที่ใช้อยู่จริงๆเนี่ยใช้แค่ตัวมาร์คตัวเดียว ก็เลยคิดว่าจะเริ่มกลับมาลองใช้ใหม่
กลับมาลองใช้แบบเปลี่ยนตัวเองครั้งหนึ่ง
อ่าเผื่อจะ
คือประทับใจ วี เจ ทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็อย่างที่บอกว่าพาเบอรี่เนี่ยไม่เคยยัดเยียด ใช้ได้อามีปัญหาตรงนี้แก้ตรงนี้ก่อนพอตรงปัญหาตรงนี้จบไปแล้วค่อยไปอีกปัญหาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เคยทอดทิ้งลูกค้านะคือให้คำปรึกษากับลูกค้าตลอด
นะ
พี่ตัวดำดำมาก ดำแต่กำเนิด แต่ตั้งก็มาใช้พาเบอรี่มันไม่ขาวนะคะ แต่มันดีขึ้นมันดูสว่างใสขึ้นแล้วฝ้าที่เป็นก็หายเหลือนิดเดียว มองตาเปล่าก็เห็น
ไม่เห็นไม่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าใช่ต้องต้องทางกล้องจุลทรรศน์ใช่ประมาณนั้น
ถึงคุณไม่ใช่ดาราแต่คนธรรมดาก็สวยได้ค่ะ
ถึงคุณไม่ใช่ดาราแต่คนธรรมดาก็สวยได้ค่ะ
ถึงคุณไม่ใช่ดาราแต่คนธรรมดาก็สวยได้
ใช่ดาราคนธรรมดาก็สวยได้
ถึงคุณไม่ใช่ดาราแต่คนธรรมดาก็สวยได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณพี่ใช้พาสเบอรี่มานานหรือยังคะ
ประมาณหกเดือนค่ะ
แล้วผลตอบรับจากที่ใช้ของเราเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีกว่าสินค้าตัวอื่นเพราะว่ารู้สึกว่าฝ้ามันจางอ่ะจากที่เป็นฝ้าเยอะฝ้ามันจางคือใครที่ยังแบบตัดสินใจที่ยังไม่อยากซื้ออะไรเนี้ยขอให้ตัดสินใจมาซื้อเร็วๆเพราะสินค้าตัวนี้ของเขาดีจริงๆค่ะ
คุณพี่สวัสดีค่ะโอ้โหวันนี้มาไกลไหมคะ
ไม่ค่ะบ้านอยู่ตรงมหาชัย
เราเห็นบอกว่าแพ้สารเคมีเลยมาหันมาใช้พาสเบอรี่เหรอคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็มีช่วงแรกก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะหน้าเนียนแล้วทีนี้มาแพ้อะไรไม่ทราบอะค่ะแล้วก็ได้ดูทางทีวีก็เลยลองมาลองใช้ดูไปเซ็ตลองทดลองใช้
แล้ว
ก็มัน
ต่างกันเลยไหม
ค่ะมันดีขึ้นมันยุบก็เลย
ติดใจมาตลอด
ก็ของพาบารี่ก็ดีอะค่ะก็ลองใช้กัน
สวัสดีค่ะโอ้คุณพี่ค่ะชื่ออะไรคะ
คณิธาค่ะ
พี่คณิธาเนาะมาไกลไหม
บางกอกใหญ่
โอ้
พี่ใช้พาสเบอรี่มานานหรือยังคะ
เริ่มใช้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นกะที่หน้าแล้วก็มีริ้วรอยเพราะเพราะเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกนะ
แต่ว่าดูดูดูไม่ค่อยจะมีเลยมันจางลงแล้วใช่ไหมคะหรือว่า
มันจางลง
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อหมูค่ะ
พี่หมูก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาใช้เนี่ยค่ะมีปัญหาผิวหน้าอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นฝ้ากระ
จ้ะ
นะก็รอบรอบดวงตา
เนาะ
แล้วพอหลังจากใช้พาสเบอรี่เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามันจางจางลงเออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อออนอัจนารันค่ะ
ใช้พาสเบอรี่มานานยังคะ
อ๋อใช้มาประมาณสี่เดือน
มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
ก็หน้าดูใสขึ้นแล้วก็ฝ้ากระดูจางลงค่ะ
แล้วมันมีคนทักเราไหมตั้งแต่มันจางลง
ก็มี
แฟนทักมันต่างกันไหมคะกับพาสเบอรี่
ต่างกันค่ะก็คือใช้แล้วมันไม่เห็นผลยี่ห้ออื่นไม่เห็นผลแต่พาสเบอรี่นี่ก็คือใบหน้าขาวขึ้น
สวัสดี
สวัสดีครับอ่าไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อวิจิตรา
เรียกได้ว่าใช้ทั้งครอบครัวเลยป่ะคะ
ตอนนี้ใช้แต่ที่บ้านป้ายังไม่ใช้ป้าก็ฝากซื้ออยู่จะลองใช้
ใช้ตัวไหนอยู่บ้างครับตอนนี้
ใช้ทุกตัวเลยทุกอย่าง
ใช้ทุกตัวเลย
คือถามนิดนึงระหว่างที่ใช้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ก็หน้าพี่ดีขึ้นไปทำงานเขาบอกโอ้ยใช้อะไรเดี๋ยวดูหน้าสว่าง
เครื่องสำอางพาสเบอรี่ถึงคุณไม่ใช่ดารา แต่คนธรรมดาก็สวยได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงผิวสวยค่ะ
พบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้ค่ะ กับแพทย์ธนิตาพรรุ่งเรืองธนาวงศ์ค่ะ
น้องนัทนิสามณีเลิศวรพงศ์ค่ะ
บิวตี้ชัญญาเด่นฟ้านภาพลค่ะ
และน้องเมย์ปียนุชกิติธนากรค่ะ
ค่ะ
และน้องนัทนิสามณีเลิศวรพงศ์
เสียงค่อนข้างบีบนิดนึง
ก็พี่แพท
ต้องบอกว่าเสียงอะปลอมไม่ได้แต่ผิวเราเปลี่ยนได้นี่
ไม่มีมีวันก่อนพี่แพทบอกว่าเนี่ยทำไมน้องนัทน้องมิวไม่บีบเสียงบ้างล่ะ
คือพี่พี่พี่นวดนวดร้านข้างล่างไง
ค่ะแล้วมีคนทัก
ชาวต่างชาติ
ค่ะชาวต่างชาติ
ชาวต่างชาติจริงๆชาวต่างชาติแต่ว่าเขาเขาจด
เพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ
ทะเบียน เป็นคน
แรงงาน
แรงงานต่างชาติอะค่ะ
จ้ะ
เขาก็บอกว่าเนี่ยลูกน้องพี่อะสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะเนี่ยหนูมีกระเห็นมีกระเทยสองคนสวย แต่ว่า
เอ๊ะแล้วเขารู้ได้ไง
รู้ได้ไงเป็นกระเทย
อ่า
ก็เขาไม่บีบไม่บีบเสียงเลยอะเสียงเขาเป็นผู้ชายเลยอะพี่ก็เอ๊ะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นนัดกับบิวหรือเป็นนัดกับเปิ้ลแต่เขาก็บอกว่าไม่ได้มีแค่สวยๆนะไม่สวยก็มี
อ๋อ
คือชั้นสองเราจะทำเป็นออฟฟิศ
ใช่ค่ะ
ของพวกตัดต่อพนักงานตัดต่อ
ค่ะ
เทปอยู่ใช่ไหมที่ชั้นสองตรงร้านข้างร้านก็บอกว่า
ค่ะ อืม
พวกไม่สวยก็มีนะพี่ก็ถามพวกไม่สวยคืออะไร พวกที่ใส่เสื้อสีชมพู
อ๋อหมายถึงน้องสองสี
เสื้อพาเบอรี่น้อง
พนักงาน
ผู้ชาย
สองสี
อะไรอย่างเงี้ย
พวกผู้ชายพวกอะไรอย่างเงี้ยโปรดิวเซอร์ก็คือจะเป็นพวกตัด
ไม่ได้แต่งตัว
ต่อภาพใช่
ฉันดูรายการของ Pasberry มาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ผิวยังคงมีปัญหาอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้สั่งซื้อในเรื่องของสินค้าต่างๆ ไปใช้ ทีนี้บางคนเกิดคำถาม
อ๋อ
ที่ยังไม่สั่งซื้อ เพราะว่ายังสงสัยในสินค้าแต่ละตัวว่า
ค่ะ
แต่ละตัวจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง เพราะว่าปัญหาผิวผู้ชมขาไม่ได้มีแค่หนึ่งปัญหาสองปัญหา
อืม
ค่ะ
ปัญหาผิวมีหลากหลายปัญหามากๆ และแต่ละคนก็มีปัญหาผิวที่แตกต่างกันออกไป เอาอย่างนี้ดีกว่า วันนี้เราจะมาสรุปกันคร่าวๆว่าแต่ละตัวช่วยในเรื่องของอะไรบ้าง และเหมาะกับใครมากที่สุด
แต่ถ้าอยากหน้าขาว
แบบชัดๆเลย
หน้าใส แบบชัดๆเลยก็ต้องเป็นชุด White Bright เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากเป็นสิวง่ายมากเป็นผื่นง่ายมาก
ค่ะ
คือเปลี่ยนน้ำก็แพ้แล้วไปต่างจังหวัดก็แพ้น้ำแล้วอย่างเงี้ยต่างๆ แพ้ฝุ่นแพ้แดด
อากาศต่างๆ
ใช้ตัวนี้ไม่ได้
อืม
นะคะ จะเกิดอาการสิวขึ้น แต่ตัวนี้คนผิวแข็งแรงคนผิวมันคนผิวปกติสามารถใช้ได้
ค่ะ
ถ้าใช้ไม่ได้เนี่ยมันคงขายไม่ดี
อืม
แต่อันเนี้ยขายดีมาก
นะ
อยู่กับเรามานานมาก
เราก็ยังอุตส่าห์คิดเผื่อสำหรับคนที่บอกว่าแพ้ทำไงดีเราก็เลยต้องหาสูตรมาให้ได้สำหรับคนที่บอกว่าผิวแพ้ง่ายแต่อยากหน้าขาวก็ต้องจัดให้
ใช่นะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะเป็นครีมกุหลาบขาว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ใช้ทาตอนเช้าทั้งคู่ จริงๆต้องบอกว่าทั้งคู่สามารถทาได้ทั้งเช้าและเย็น
อ่า
แต่ เนื่องจากไข่มุกดำเนี่ยเขามีข้อดีตรงที่ว่าเวลาทากลางคืนเนี่ยร่างกายมันมีการซ่อมแซมทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะเป็นเอ่อหลับเนี่ยตาก็มีการพักผ่อน
จ้ะ
อวัยวะทุกอย่างในร่างกายเลยอืม
นะคะ ทุกอย่างในร่างกายยกเว้นหัวใจที่มันยังต้องทำงานอยู่นะคะ
ค่ะ
อา
ตับไตไส้พุงจะเป็นการซ่อมแซมทั้งหมดเลยนะคะ
อืม
ตัวนี้มันจะไปลดการสร้างเม็ดสีและไปซ่อมแซมปัญหาผิวที่คุณมี วันนี้โดนยางดีดมาอ่าริ้วรอยมันเป๊ะเนี่ยริ้วรอยมัน
เออ
อา
มีปัญหาหน้ามันแดง ตัวนี้จะไปลดอาการอักเสบไปซ่อมแซมต่างๆ
ค่ะ อ
ค่ะ
ก็เลยืมีตัวกลางคืนแล้ว
ม
จริงๆถามว่าตัวนี้ทำไมทากลางคืนได้อย่างเดียวเช้าก็ทาได้
ค่ะ กลางวันก็ทาได้ปกติ
จ้ะ
ถ้าเป็นประหลอดทากลางวันไม่ได้
เลย ไม่ได้
ใช่เดี๋ยวจะ
แต่ตัวนี้
นะโดนแดด
แสบนะ
ปลอดภัย
แดงแสบเลย
อืม
อ่าตัวนี้มีส่วนผสมของไข่มุกดำ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สารสกัดจากดอกไม้เจ็ดชนิดจากประเทศอิตาลี
ค่ะ
อืม
แล้วก็สารสกัดจากมอลซิเคตมอลซิ
เอสปอต
อา
เคตก็คือเป็นรวงข้าวมอลนะคะสารสกัดจากเอซิเอสปติก้าที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ลดการสร้างกระหรือเม็ดสีในผู้สูงอายุ
อืม
อืม
แล้วก็มีอัลฟาบูตินนี่เป็นสารพืชตระกูลเบอร์รี่
เออ ค่ะ
ใครก็ใช้เพราะว่าได้รับการยอมรับจากทั่วโลกว่าเป็นสารส่กัดที่ลดการสร้างเม็ดสีเมลานินได้
ใช อืม
ใช
ดีอันดับต้นๆเลย
แล้วใค่รเป็นฝ้ากระนะ ตัวนี้ช่วยได้แบบชะงักเลย
แล้วเราใส่เข้าไปเยอะมาก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่
เออ
โอ้โฮ
า
นะคะแต่ถามว่าหน้าพังไหมไม่เกี่ยวค่ะเราไม่ได้ใช้กรดผลไม้อันตรายใดๆเลย
ไม่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ยังใช้ได้ปกติ
อืม
อืม
ถ้าไม่ดีจริงคนจะไม่เรียกร้องโปรโมชั่นตัวนี้
อื
ใช่
ถูก
เยอะ
แล้วถึง
ต้อง
มาก
ม
ถูก
ขั้น
ที่สุด
ต้อง
ทำเป็น limited
ใช
อ่
อืม
นะคะก็ครีมไข่มุกดำก็ใช้ทากลางคืนนะคะ
า
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าใครงบประมาณน้อยก็เหมือนชุดนี้ค่ะ
ค่ะ
Beauty First Perfect Set
จ้ะ
ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นแต่เช้าไม่ต้องทาเยอะนะ
อืม
อืม
เช้าก็ทาบางๆธรรมดา
บาง ๆพอ
อ่า
แล้วปล่อยให้
ค่ะ
นะคะ
ครีมซึมหน่อย แล้วก็ทากันแดด
นะ
อ่ะ
จบเลยไม่ได้
คะ
นะคะ
นะ
ดำอืม
เช้าก็ทารอบนึงแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็แตะประมาณเหมือนกับเซรั่มทองคำนะคะแล้วก็
จ้ะ
สีครีมเข้มแต่ว่าไม่มีติดเนื้อนะคะ
ทา อ่า ทาทั่วไปหน้าและลำคอ
มันซึม
อ่า
ทาคอด้วยนะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนน้องเอ็ม
หน้าลอยอา
หน้าขาวคอดำ
อืม
นะคะทาแบบเนี้ยแล้วก็ทา
น่ะ ซึมไปหมดแล้ว
ก็ใสเหมือนเดิม
กันแดดออกจากบ้านได้นะคะ
อืม
อืม
แต่ถ้ากลางคืนสมมุติมีปัญหาเรื่องจุดด่างดำจากการเกิดสิวนะก็แต้มเฉพาะจุด
อ่า
แต้มไป
หรือ
ที่คุณเป็น
แต้มไปเ
ฝ้ากระนะ
แบบนี้
ลย
คะ
นะคะอ่ะหรือเป็นฝ้าเป็นฝ้าบริเวณโหนกแก้ม
อ๋อก็ทา
ค่ะ
อ่า
บนดวงฝ้าไปเลย
วนๆ อ่าเป็น
แล้วถ้าเป็นริมฝีปากนี่ก็ทาได้ไหมคะ
ก็ทาตรงเรนหนวดก็ทาได้เหมือนกันเนี่ยก็จะแบบเน้นๆมาอย่างนี้คุณผู้ชมนะคะแบบเนี้ยนะคะได้
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
เลยแล้วก็นอนหลับกลางคืนตื่นเช้ามาก็ล้างแล้วก็ลอกออกยิ่งล้างยิ่งลอกยิ่งใสต้องบอกว่าตัว
อืม
อืม
อา
นี้กล้าพิสูจน์เลยค่ะเจ็ดวันแรกรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง
จริง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ผิวใสขึ้นจุดด่างดำจางเร็วฝ้ากระจางลงเร็วมาก
ค่ะ
อืม
อืม
พิสูจน์ได้เจ็ดวันแรกเลยนะคะ
นะค
นะ
ตัวนี้ก็ราคาจาก
ะ
สามพันสี่ร้อย บาทลดเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ
ค่ะ ทั้ง สาม ตัวเลยเนาะขาวแดงดำ
อ่าแล้วก็
แต่ว่า
ถูกต้อง
มีเพิ่มมานี่พี่แพทขา
ค่ะ อ่าเดี๋ยวนะตัวนี้ก็คือจะเป็นส่วนผสมของสารสกัดจากกุหลาบพันปี
กุหลาบพันปี
อืม
จากเทือกเขาแอลป์มันดี
ค่ะ
จ้ะ
ยังไงอะกุหลาบพันปีมันรูปร่างเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นแค่กระปุก
อ๋
นี่เป็นกุหลาบ
จ้ะ
อ
ของเราเนี่ยแหละกุหลาบไทย
กุหลาบพันปีเป็นรูปร่างแบบนี้
นี
โอ้โห
่
ไม่เหมือนดอกกุหลาบของไทยเลย
ไม่เคยเห็น
ไม่เหมือนเลยนะ
ค่ะ
ไม่
ค่ะ
ไม่เหมือนเลย
เคยไม่เหมือนดอกกุหลาบทั่วโลกด้วย
อืม
อ่า
จริงๆเขาเรียกว่า Alpine Rose บางประเทศก็เรียกว่า
อ๋อ
Alpine Rose
ค่ะ
ค่ะ
นะคะตัวนี้เนื่องจากขนเขาจะมีขนปกคลุมที่กลีบดอกเขา
อืม
อืม
ขึ้นในที่สูงกว่าน้ำทะเล หนึ่ พันห้าร้อยฟุตนะคะ
อืม
โอ้โฮ
ต้องบอก หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะคะ เทือกเขาแอลป์นี่จะมีทั้งลมก็แรงลม
ค่ะ
ค่ะ
ก็แรงนะคะแดดก็จัด
ใช่
อืม
หนาวก็คือหนาวเลย
ฝุ่นก็เยอะหนาวก็หนาวหิมะก็ตกแต่
อืม
อ้อ
ดอกนี้สามารถสวยงามและทนอยู่ได้
ค่ะ
คือต้นไม้บางต้นยังขึ้นไม่ได้นะยังล้ม
ถูกต้องเขาก็เลยเอาสารสกัดตัวนี้มาเพื่อทำให้ผิวคุณแข็งแรงมากขึ้น
อา
ค่ะ
โอ้
ทำให้ผิวคุณสามารถทนกับแดดกับฝุ่นละอองกับสารเคมีมลภาวะพิษต่างๆโอกาสที่จะเอ่อเป็นฝ้าเป็นกระจุดด่างดำหมองคล้ำก็
มลพิษต่าง
อืม
ยาก
ๆค่ะ
อืม
แต่ใส่แค่นี้ไม่ได้ก็ใส่สารสกัดจากทับทิม
ค่ะ
ซึ่งเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระดีอันดับหนึ่งของโลกไปอีก
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะใส่สารสกัดจากโคจิกเพิ่ม
Kojic
อืม
ความกระจ่างใสจากอะบูตินเพิ่ม
ค่ะ
อา
ความแบบเปล่งปลั่งเอ่อลดปัญหาเรื่องการสร้างเม็ดสีต่างๆก็
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ในกระปุกนี้นะคะก็คือเรียกว่าทาแล้วเนี่ยเอ่อเหมาะสำหรับคนที่อยากขาวเร็วแต่
อืม อืม
เขาควบคุมความมันได้ด้วยเนาะ
อย่างที่บอก แต่ลูกเออแต่ว่าไม่ไอผิวแพ้ง่ายอย่าเพิ่ง
ค่ะ
ใช่
ค่อยๆขาวดีกว่านะคะ
อืม
อืม
ต้องเข้าใจว่าสภาพผิวเราเป็นยังไงราคาเท่ากันค่ะจาก
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท
นะค
จ้ะ
นะค
นะคะ
ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งใน
ะ
อ่ะกุหลาบขาวอ่า
ช่วงเวลากลางวันเหมือนกัน ค่ะ
สำหรับคนแพ้ง่าย
กุหลาบขาวทากลางวันเหมือนกัน
อืม
นะคะ
ค่ะ
หน่อย
คนผิวแพ้ง่ายนะคะก็คือเป็นสิวอยู่แล้วแต่อยากลดจุดด่างดำไม่อยากใช้ไข่มุกดำอยากทาตอนเช้า
อืม นั่นน่ะสิเป็นสิวแล้วมีฝ้ากระด้วยอะ
ถูกต้องก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะปลอดภัยเพราะว่าทำจากสารสกัดจากดอกไม้สิบชนิด
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั่วโลกเลยไม่ว่า
ค่ะ
โอ้โฮ
จะเป็นมหาดของไทยนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
ไฮเดรนเยีย
ซากุระ
ซากุระนะคะจากญี่ปุ่นไฮเดรนเยีย
อืม
alpine rose ก็มีเอเลวิส
อืม ค่ะโอ้ เยอะ Botanic อีกอืม
มีคาโมไมล์
จ้ะ
มีโอ้เยอะมั้งพี่จำ
เยอะมาก
ใช่
เยอะ ๆ ๆค่ะ
ได้ไม่หมด
สิบ อย่างแล้วยังไม่พอ ยังมีส่วนผสมอื่น
ค่ะ
ๆ เข้าไปอีกด้วย
อื่นๆเข้าไปอีกก็คือเน้นเรื่องความกระจ่างใสแบบอ่อนโยน
ค่ะ
ค่ะ
และปลอดภัย
อืม
อืม
จริงๆนะคะก็ทาตอนเช้าราคาก็เท่ากันจาก
ค่ะ
สามพันสี่ร้อย เหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาท อันนี้คือ
ค่ะ
ค่ะ
ชุดเรื่องความขาวกระจ่างใส
อ่านี่มีสามตัว
อืม
อ่ามีสามตัว
นี้
ให้เลือกให้เหมาะนะคะ
นี้ อ่าเลือกให้เหมาะนะคะยังไงไข่มุกดำคุณได้ใช้อยู่แล้วแต่สองตัวนี้คุณเลือกตามความชอบได้แต่ก็
จ้ะ และ
อ่า
มีบางคนใช้ตัวนี้อย่างเดียวก็ได้นะ
เออ
เออ
ก็เห็น
บางคนก็
เช้า
ผล
ชอบตัวนี้อย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน
เย็นใช่ นะ
ใช่
นะคะ
คะ
นะคะ
แต่
มีคำถามพี่แพท บอกว่าอ้าว
อ่าว่า
แล้วกุหลาบตัวใหม่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
อยู่ในเซต White Bright ด้วยหรือเปล่า?
เออ กระปุกเป็นเหมือนกันเป๊ะอะเออ
สีชมพู
เออ
มันเกี่ยวกับเรื่องความขาวไหม
นั่นน่ะสิฝ้า
อ่า
บอก
กระด้วยหรือเปล่า?
มันเกี่ยวกับเรื่องความขาวนิดนึง
อืม
อา
แต่มันไม่ได้เป็นจุดประสงค์ในการลดฝ้ากระ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นจุดประสงค์ในการฟื้นฟูสภาพผิวเป็นจุด
อืม โอ
อืม
ประสงค์ในการช่วยกระชับรูขุมขน
้ ค่ะ
ช่วยควบคุมความมันนะคะแล้วก็ช่วยบำรุงอย่างล้ำลึก
อา
อืม
เพราะว่าอันนี้แยกไปเลยไม่เกี่ยว
อ่าอันนี้
อืม
แล้วนะคะไม่
แค่เรา
นะคะ
เกี่ยวแล้ว
ค่ะจุดด่างดำ
ทำกระปุกให้เป็นคอลเลกชันเดียวกัน
จะได้เป็นราคาพิเศษเหมือนกันเพราะจริงๆถ้าเกิด
อืม
อา
ว่าทำเป็นหลอดอื่นๆราคามันก็จะแพงกว่า
อ
อ๋
ไงนะคะ
ืม
อ
ตัวนี้กระปุกสีชมพูชื่อว่า Advanced Complex Perfect
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เป็นเอ่อเป็น เอส พี เอฟ สี่สิบด้วย
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ
กันแดดได้ด้วย
กันแดดได้ด้วย
เออ
เอส พี เอฟ สี่สิบ และส่วนผสมของเขานะคะก็อย่างที่บอกว่าเป็นสารสกัดจากเซลล์ต้นกำเนิดทั้งหมดเจ็ดชนิด
จ้ะ
ใช่
โอ้โ
เออ
ค่ะ
เซลล์ต้น
ฮ
นะคะ
กำเนิดหรือสเต็มเซลล์นี่แหละ
สเต็มเซลล์นั่นเอง
นะ
ง่าย ๆเลยอืม
นะคะตัวแรกก็คือเป็นสารสกัดจากพริกแดงนะคะตัวที่สองเป็นมะเขือเทศนะคะตัวที่สามเป็นข้าวหรือเอ่อมันจะมีวิตามิน
ค่ะ
E วิตามิน B complex โอเมก้าเอ่อลาไมซ์ต่างๆเยอะมากนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีสี่ค่ะเป็นสารสกัดจากกุหลาบเอ่อเกสรดอกบัวหลวงก่อน
ค่ะ
โอ้โฮ
นะคะแล้วก็ alpine rose หรือเอ่อ
อืมกุหลาบ
กุหลาบ
กุหลาบ
พันปี
พันปีนะคะ
พันปี
จ้ะ
แล้วก็มีกล้วยไม้นะคะ
อา
อืม
และตัวที่เจ็ดก็เป็นสารสกัดจากองุ่นนะคะ
องุ่น ค่ะ
อืม
ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆคือส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยจากเซลล์ต้นกำเนิดเลยนะคุณผู้ชมจะยิ่งทำให้ผิวคุณแบบ
อ้อ
รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากยิ่งขึ้น
อืม
ค่ะ
และต้องบอกว่าปกติทั่วๆไปเขาจะใส่กันแค่หนึ่งตัว
ค่ะ
ใช่ เพราะว่าราคาไม่ใช่ถูก
อ่ะองุ่น หรืออาจจะเป็นหนึ่งตัวเป็นแอปเปิ้ล
ใช่
นะ
แต่ส่วนผสมสำคัญของเราเนี่ยที่เราหามาได้เจ็ดตัวเนี่ยมันยากมากที่
โอ้
อืม
หามาแล้วราคาสูง
ค่ะ
นะคะ
แต่ว่าเราก็จัดมาให้เพราะเราอยากใช้เหมือนกันเราอยากให้
อา
อืม
ผิวดีเหมือนกัน และต้องบอกว่าแพทเนี่ยค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ควบคุมความมันกระชับรูขุมขนมาทั้งชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยใช้ชุดทองคำกับกันแดดสมัยร้อยก็โอเคแล้ว
อืม
อ่า โอ
อา
ค่ะ
เคในระดับหนึ่ง
ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ถูกต้องวันหนึ่งขึ้นมาทำ
แล้ว
Diamond Bright Serum มาควบคุมความมันสลายไขมันหน้าเรียวเล็กขึ้น ก็ได้อีกระดับหนึ่งก็ดีใจแล้ว
อา
แล้ววันหนึ่งต่อมาก็คือทำตัวตัวอะไรนะเดี๋ยวนะที่ช่วยควบคุมความมันได้ดีกว่านั้นอ่ะ
ค่ะ
ตัวโทนเนอร์
โทนเนอร์
Pink
โทนเนอร์
ค่ะ
Tourmaline Toner ก็โอเคแล้ว
อืม แป้งพับก็ช่วยด้วยอืม
แป้งพับก็ช่วยได้แต่พอวันหนึ่งที่มาเจอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยณวันนี้นะยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรอะไรที่มันดีกว่านี้อันนี้
อา
ค่ะ
สยบได้มากที่สุดแล้ว
อ
โอ้โห
โอ้โฮ
ไอ้ที่มันรูขุมขนที่มันกว้างกว่า
ืม
จ้ะ
โวมันยุบลงไปเนียน
มันก็เนียนมันก็กระชับ
หลุมริ้วรอยต่างๆอืม
มาก หลุมริ้วรอยลึกๆต่างๆคนมีปัญหาเรื่องริ้วรอยก็ใช้ได้
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ควบคุมความมันได้จริงๆเ
อืม
อืม
ดี๋ยวนี้ปกติต้องแบบมันมีเยิ้มบ้างอะไร
ใช่ พี่
อา
บ้างเพราะเราอยู่กับแสงไฟ
แพทย์บอกว่าปกติต้องซับมันก็ค่อนข้างบ่อย
เนาะ
ว่าน้อยลงมาแล้วนะ
ค่ะ
ซับมันวันละหนึ่งรอบ แต่ทีนี้แทบจะไม่ต้องซับ
อืม
ไม่
เลย
ไม่ต้องซับ
ต้องซับ
รายการเย็น
เลย
เลยก็ได้
บางทีเข้ารายการยังไม่ได้แต่งหน้าเพิ่มเติมอะไรเลย แต่ก็เข้า
ใช่นะคะ
เออ
ได้เออ
เนี่ยคุณผู้ชมแตะมานิดนึงนะคะแล้วคุณก็ทาทั่วใบหน้าได้เลย
ค่ะ
นี่แบบนี้นะคะ
เนื้อก็จะเนียนแล้วก็เกลี่ยง่ายมากนะคะและยังไม่
อืม
ค่ะ
พออย่างที่บอกว่าควบคุมความมันได้เอ้ยควบคุมความมันและป้องกันแดดได้ เอส พี เอฟ สี่สิบนะคะ
โอ้โห ก็เพียงพอ
โอ้โฮ
สี่
นะ
ก็สิบชั่วโมงได้ประมาณนั้นเลย
สิบนะคะอยู่ได้ประมาณสิบชั่วโมงนะคะที่ชอบมากตอนนี้ก็ใช้ทุกวัน
อืม
ไม่ขาด
ค่ะ
อา
กันแดดใช้ไม่ร้อยเริ่มตกกระป๋องไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าใครมีปัญหาเป็นสิวใช้ได้ไหมที่พิสูจน์มาหลายๆคนคนเป็นสิวก็ใช้ได้นะ
<chuckles> อา
อืม
คะ
เออ
ค่ะ
อ๋อเนื้อเขาจะเนื้อเขาจะย้อยง่ายมันจะไม่เหมือนพวกไข่มุกดำหรือหรือตัวเซรั่มทองคำ
ค่ะ นะ แต่ก็ต้องบอกว่าทา
เพราะว่าบางเบา
เนื้อจะบางเบากว่านะคะ
ง่ายเกลี่ยง่าย แล้วราคานะคะก็สามารถเข้าถึงได้ ตรงนี้แหละเป็นข้อดีของ Pasberry
เท่ากันเลยนะคะเท่ากันเลยก็คือราคาจาก
อืม
สามพันสี่ร้อย บาทแล้วเหลือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะค
ใช่แต่ห
นะคะ
ะ
วังว่าวันนี้
ใครสนใจก็ลองเลย
ลูกค้าจะเข้าใจในตัวสินค้าได้มากยิ่งขึ้น
อืม ใช
เพราะ
่
สุด
เพราะเราอยากให้เข้าใจว่าเวลาเราใช้อะไรไปเนี่ย
นะคะ
แล้วที่มันดีขึ้นน่ะมันดีขึ้นเพราะอะไร
ค่ะ
ๆอืม
เพราะเหมือนกับคุณจะได้มีความรู้ มีภูมิคุ้มกันตัวเอง เวลาเลือกใช้หรือเลือกซื้ออะไร
อืม
แต่ต้องบอกว่าเครื่องสำอางของ Pasberry เนี่ยมีมากกว่านั้น ซึ่งเดี๋ยวจะมาต่อแน่นอน
ค่ะ
ทำไมต้องมีเยอะ เพราะปัญหาของคนไทยเนี่ยไม่ได้จบเพียงแค่อยากให้ผิวหน้าแข็งแรง ไม่ได้จบเพียงแค่ปัญหา
อืม
ฝ้ากระ
ฝ้ากระ แต่พวกนี้นะคะยังมีเรื่องของริ้วรอย หรือว่าเรื่องของสิว ไม่ว่าจะเป็นสิวเซียน สิวอักเสบ สิวหัวดำต่างๆก็ตาม เข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงเรื่องของครีมกันแดดว่าจะเลือกใช้ยังไงให้เหมาะสมนะคะ
อืมวันนี้ไม่ต้องขอโปรนะคะเดือนนี้เดี๋ยวจะบอกว่า
จ้ะ
วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษให้อยู่แล้วนะ
ว้าว
ค่ะ
คะอ่ะไปดูกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ กับโปรโมชั่นแรกเลยนะคะ
ค่ะ
เซ็ตเปิดใจค่ะ
ค่ะ กับเปิดใจ Pasberry คุณผู้ชมค่ะ เปิดใจก่อนนะคะ
ค่ะ
เพื่อผิวที่ดีได้มากยิ่งขึ้นค่ะ เซตนี้คุณผู้ชมค่ะ มีสินค้าทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ไม่ว่าจะเป็นโฟมล้างหน้าทองคำ มาร์กหน้ากากทองคำ เซรั่มทองคำผสมกระดูกอ่อนปลาฉลาม ครีมกันแดดซันไบร้อยค่ะ ครีมกุหลาบพันปี ครีมไข่มุกดำนะคะ แล้วก็ Pink Tourmaline Day Cream นะคะ ทั้งหมดนี้ เจ็ด ชิ้นจากราคาปกติ สี่พัน บาท ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ค่ะ โปรโมชั่นถัดไปค่ะ เซตที่ สอง นะคะ กับเซตสามัญประจำบ้านค่ะ มี สี่ ชิ้นนี้นะคะ โฟมล้างหน้าค่ะ มาสก์หน้ากากทองคำ เซรั่มทองคำผสมสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม ครีมกันแดดซันไบร้อยสี่ชิ้นนี้ราคาปกติอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาท ลดพิเศษค่ะ เหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมของแถมนะคะ มูลค่าถึง สองพัน บาท รับไปเลยฟรีๆค่ะ
ค่ะ ลดจุดด่างดำเพิ่มความกระจ่างใสให้กับผิวหน้าคุณผู้ชมค่ะปัญหาฝ้ากระสามารถช่วยได้ค่ะ มีโฟมล้างหน้าทองคำนะคะ ชิ้นที่ สอง เลือกเอาคุณผู้ชมค่ะ จะเป็นครีมกุหลาบขาว หรือว่าเป็นครีมกุหลาบพันปีนะคะ อย่างที่บอกว่าเลือกตามสภาพผิวหน้าไปเลยเนาะส่วนตัวที่สามคุณผู้ชมค่ะครีมไข่มุกดำค่ะ ตัวที่ สี่ ครีมกันแดดซันไบร้อยนะคะ ทั้งหมดนี้สี่ สี่ชิ้นนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาท ลดพิเศษเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พร้อมแถมฟรีนะคะสำหรับของแถมเลยแป้งพับเอียไบพาวเดอร์หนึ่งตลับมูลค่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
ค่ะ แล้วฝากไว้ด้วยนะคะกับ Pass เอ่อ Beauty First Perfect Set นะคะ เมื่อกี้มี เอส เอ็ม เอส มาหาว่าพี่แพทย์เปลี่ยนกันแดดเป็นเปลี่ยนได้ยังไงมันซีลพลาสติกมาเรียบร้อยในกล่องไม่จะได้ สาม ตัว ไม่สามารถจะแกะกล่องได้เพราะเขาก็พิมพ์กล่องมาเรียบร้อยหมดแล้ว
นอกจากคุณจะซื้อแยกแต่ราคาจะได้มากสูงกว่านี้
ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศมีค่ะ หรือจะโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง หก แปด แปด หก เก้า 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 ค่ะ ราคาเดียวกันเท่ากันจาก หกพันแปดร้อย เหลือ
สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท
นะคะ แล้วก็เบอร์เบอร์สั่งซื้อสินค้าก็ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สอง ถึง ห้า ก็ได้
ใช่ค่ะ
นะคะ วันนี้ขอบคุณทุก เอส เอ็ม เอส นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ อยากรู้อยากได้ข้อมูลสาระดีๆทำให้ผู้หญิงผิวสวยได้ต้องดูรายการผู้หญิงผิวสวยค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝากไปด้วยสโลแกนของเรานะคะ ถึงคุณไม่ใช่ดารา
แต่คนธรรมดาก็สวยได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
เครื่องสำอางพาสเบอรี่ถึงคุณไม่ใช่ดารา แต่คนธรรมดาก็สวยได้
และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ทำให้น้องบิวผิวหน้าดีขึ้นได้นะคะ จากเมื่อก่อนที่ต้องบอกว่าหน้าแย่มากๆ เป็นสิวเต็มหน้าผากไม่ต่ำกว่า สองร้อย เม็ดแต่ทั้งโฟมมาร์คเซรั่มทองคำนะคะ จากพาสเบอรี่ช่วยเปลี่ยนแปลงให้ผิวหน้าบิวดีขึ้นได้ทุกวันนี้ค่ะ
ตัวครีมอาบน้ำและบอดี้โลชั่นทองคำนะคะ คู่นี้แหละที่ทำให้ผิวกายของนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปขนาดนี้นะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะ ก็ต้องบอกว่าใช้ครีมอาบน้ำนะคะ อาบน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็ทาบอดี้โลชั่นทองคำเนี่ยตามเข้าไปรับรองว่าทั้งทำความสะอาดแล้วก็บำรุงอย่างล้ำลึกด้วยทองคำนะคะ คุณก็สามารถมีผิวที่สว่างขึ้นแบบน้องนัทได้ค่ะ
ไม่มีทั้งโบท็อกไม่มีทั้งการร้อยไหมอยู่บนใบหน้าฟุกอย่างแน่นอน แล้วก็ทำให้ใบหน้าเรียวเล็กยกกระชับได้จริงๆค่ะ ชอบตัวนี้มากเลย
มีโฟมมาร์คเซรั่มนะครับ แล้วก็มีกันแดดตัวที่ก๊อฟถืออยู่นี่แหละครับ คือกันแดดซันไบร้อยที่เรียกได้ว่าตอบทุกโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับผิวของก๊อฟเอง อยากจะบอกว่ารักกันแดดซันไบร้อยตัวนี้มากๆครับ
บีบีสโนไวท์ตัวนี้นะคะ หรือว่า Apple ให้ฉายาเขาค่ะ นั่นก็คือครีมเปิดไฟให้ผิว ไม่ได้มีดีแค่ตัวกันแดดอย่างเดียวนะคะ แต่สรรพคุณของเขาค่ะยังมีดีอีกเยอะแยะมากมาย หลังเลิกใช้นะคะ ผิวกายก็ไม่กลับมาหมองคล้ำด้วย
แต่ก่อนหมอเป็นสิวนะครับแล้วก็มีรอยจุดด่างดำเต็มใบหน้าเลยนะครับ ทีนี้จุดด่างดำต่างๆเหล่านั้นหายไปไหนนะครับ นี่เลยไข่มุกดำนะครับหรือว่า เอย่า Wonder Black Pearl นั่นเองครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่หมอใช้ทุกวันและทำให้ใบหน้าใสและสว่างกระจ่างขึ้นชอบมากๆเลยครับ
มาสก์ทองคำหลอดนี้นะครับช่วยให้ผิวของการแลดูกระจ่างใสขึ้นที่สำคัญครับหลุมสิวแลดูตื้นขึ้นอีกด้วยนะครับผมลองแล้วครับมีทองคำ เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับที่ใส่อยู่ในมาสก์หลอดนี้นะครับผมลองแล้วคุณผู้ชมเหรอครับลองหรือยังครับ
เคล็ดลับหุ่นดีของน้องเมย์นะคะ ก็นี่เลยค่ะ เอยา Ready Mix ทานวันละ สาม เวลานะคะ เท่านั้นคุณจะมีผิวที่สวย หุ่นที่ fit firm กระชับได้นะคะ วิธีทานก็ง่ายๆมากเลยค่ะ หนึ่ง ซองนะคะสำหรับคนที่อยากดีท็อกลำไส้นะคะ สอง ซองผิวคุณจะกระจ่างใสขึ้นอย่างแน่นอน และ สาม ซองค่ะ เป็นเคล็ดลับที่ต้องบอกตรงๆว่าเลิศมากๆค่ะสำหรับการดูแลหุ่น หุ่นของน้องเมย์ดีขึ้นได้ fit firm กระชับขึ้นได้ ด้วยการดื่มเอยา Ready Mix นี่แหละค่ะ
เครื่องสำอางพาสเบอรี่ถึงคุณไม่ใช่ดารา แต่คนธรรมดาก็สวยได้